สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะทั้งหมดมี3ลัคนาราศีในปีพุทธศักราช 2565 มีเกณฑ์จะได้คู่เป็นคนดีมีฐานะความเป็นอยู่ที่ร่ำรวยนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะชาวลัคนาราศีกันย์ก็เป็นหนึ่งในจำนวน3ลัคนาราศีค่ะที่ในปีนี้นะคะมีเกณฑ์จะเจอเนื้อคู่มีเกณฑ์จะเจอคนที่ใช่นะคะแล้วก็เป็นคนที่มีฐานะความเป็นอยู่ที่มั่นคงและเป็นคนดีด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะชาวลัคนาราศีกันย์ก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะสำคัญมากๆเลยค่ะคือเวลาเกิดคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับดวงชะตาของท่านมากที่สุดนะคะส่วนถ้าท่านใดนะคะที่ไม่ทราบว่าท่านเกิดที่เวลาอะไรก็ดูในลักษณะของวันที่และเดือนค่ะท่านที่เกิดอยู่ในช่วงของวันที่17กันยายนไปจนถึงวันที่16ตุลาคมก็สามารถเข้ามาดูในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ในปีพุทธศักราช 2565 นะคะมีดวงดาวใหญ่ๆหลายๆดวงเลยนะคะมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีก็จะมีนะคะก็คือดาวพระราหูนะคะก็ย้ายไปแล้วนะคะในวันที่30มีนาคมปี65นี้และดาวพระพฤหัสค่ะในวันที่8เมษายนนี้ก็โคจรนะคะมาเล็งที่ลัคนาของท่านเลยและในปีนี้ก็ยังมีดาวมฤตยูค่ะที่จะโคจรโยกย้ายราศีเมื่อดวงดาวต่างๆนะคะมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีและได้ตำแหน่งที่เด่นดีนะคะก็มักจะให้คุณแก่ทุกๆลัคนาราศีเลยค่ะที่ผ่านมานะคะดวงของท่านใดนะคะถ้าไม่ดีเลยนะคะแต่เมื่อดาวพระพฤหัสและดาวพระราหูโคจรมาได้เด่นไม่ได้ดีงี้ก็ยังทำให้ชีวิตของท่านท่านนั้นนะคะดีกว่าที่ผ่านมาอย่างมากมายเลยนะคะ และในคลิปนี้เราก็จะมาพยากรณ์ในเรื่องของดาวพระพฤหัสค่ะซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่นะคะเป็นดาวแห่งความสำเร็จเป็นดาวแห่งความสมหวังนะคะและดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิและอีกภพเรือนหนึ่งก็คือเป็นภพพันธุของชาวลัคนาราศีกันนั่นเองค่ะ เมื่อดาวพระพฤหัสนะคะโคจรมาเล็งที่ลัคนาของท่านเช่นนี้เขาก็จะอยู่ตรงนี้ประมาณ1ปีนะคะเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่8เมษายนปี65เป็นต้นไปเลยนะคะจนถึงประมาณต้น ปีพ.ศ. 66ค่ะเป็นระยะเวลา1ปีท่านผู้ชมมีเกณฑ์นะคะ ท่านใดที่โสดนะคะก็มีเกณฑ์จะเจอเนื้อคู่ตามพื้นดวงชะตาของท่านคนที่เข้ามานะคะเขาก็จะเป็นคนดีมีมโนธรรมมีโมโนจิตเวลาจะพูดอะไรก็มีเหตุมีผลนะคะและเป็นคนเที่ยงธรรมมากๆนะคะไม่เข้าข้างคนผิดและในบางครั้งเขาก็จะเป็นคนที่มีความสง่างามมีการแต่งตัวที่ดีนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในเมื่อดาวพระพฤหัสดวงนี้มีความหมายถึงภพพันธุด้วยและดาวพระพฤหัสดวงนี้ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีคนที่เข้ามาเขาก็ต้องมีบ้านมีรถมีที่มีทางก็ต้องมีความมั่นคงไปตามดวงดาวค่ะและเมื่อเรื่องบ้านเรื่องรถและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์มีความมั่นคงเช่นนี้นะคะก็ส่งผลไปถึงการงานด้วยค่ะการงานของเขาก็มีความมั่นคงหรือบางครั้งนะคะเขาอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงมากๆเลยทีเดียวนะคะหรือบางครั้งนะคะ อาจจะเป็นในลักษณะที่ญาติพี่น้องของท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้แนะนำให้ท่านรู้จักก็เป็นไปได้หรือคนที่มาในช่วงระยะเวลานี้นะคะอาจจะเป็นญาติห่างๆของท่านก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้ถ้าท่านใดยังโสดก็มีเกณฑ์จะเจอคนที่ใช่หรืออย่างน้อยๆนะคะก็เกิดความรักขึ้นมาในช่วงระยะเวลาระหว่าง1ปีนี้ค่ะ แต่ถ้าท่านใดนะคะที่มีคนรักมาแล้วนะคะและดวงของสองท่านสมพงกันนะคะในปีนี้เช่นเดียวกันท่านก็มีเกณฑ์จะแต่งงานกันนะคะ เราก็มาดูดาวอีกดวงหนึ่งนะคะก็คือดาวมฤตยูดวงนี้ในวันที่7กรกฎาคมปี65นี้เขาก็จะมีเกณฑ์การโคจรเข้าไปอยู่ในภพสุภะของท่านภพสุภะก็หมายถึงว่าภพที่เกี่ยวกับชื่อเสียงเกียรติยศนะคะหรือภพที่เกี่ยวกับต่างประเทศชาวลัคนาราศีกันนะคะเมื่อดาวมฤตยูเขามักจะเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเก่าๆไปสู่สิ่งใหม่ๆเสมอในช่วงระยะเวลานี้นะคะฐานะความเป็นอยู่ของท่านอาจมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงพลิกแบบจากหลังมือเป็นหน้ามือก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันอาทิเช่นอย่างที่บอกท่านอาจจะมีเกณฑ์การแต่งงานกับคนที่ มีฐานะความเป็นอยู่ที่ร่ำรวยฐานะในสังคมของท่านก็ย่อมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงและในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ที่ดาวมฤตยูโคจรมาอยู่ตรงจุดนี้ประมาณ7ปีนะคะท่านมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปต่างประเทศหรือท่านอาจจะมี connection ต่างๆเกี่ยวกับต่างประเทศก็เป็นไปได้นะคะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงระยะเวลาประมาณ1ปีนี้นะคะที่ดาวพระพฤหัสค่ะโคจรมาเล็งที่ลัคนาของท่านท่านจะสมหวังในเรื่องความรักท่านเคยผิดหวังมาแล้วนะตอนนี้ลองเปิดใจนะคะลองดูคนที่เข้ามานะคะถ้าคบกันไปคุยกันไปนะคะแล้วก็มีความสนิทสนมในเวลาอันไม่นานนะคะนั่นแหละค่ะคือเนื้อคู่ตามพื้นดวงชะตาของท่านก็ลองรับพิจารณาไว้แล้วนะคะและคนที่เข้ามานะคะท่านก็จะได้คนที่มีฐานะความเป็นอยู่ที่ร่ำรวยหรือ คนที่เข้ามานะคะจะมีการงานที่มั่นคงรวมไปถึงนะคะ มีทรัพย์สินเงินทองนั่นเองค่ะ ถือว่าในปีนี้นะคะ ท่านโชคดีที่สุดในรอบของ 12 ปีเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีกันย์ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านผู้ชมนะคะ ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับดวงของท่านไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ